นี่ สุดที่รักเอาผักมาให้นะครับผักสลัดไฮโดรโปนิก เราจะแกะกินนะครับผม สุดยอดเลยหาที่ไหนได้นะคนดีๆน่ารักแบบนี้ ไม่รักคนแบบนี้จะให้รักใคร อยู่แบบนี้ อยู่กับคนแบบนี้ไม่มีความสุขแล้วจะให้ไปอยู่กับคนแบบไหน น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะครับผม ที่รักเอามาให้ลองกินก่อนนะครับ ขอบคุณครับเจอน้ำสลัดในเซเว่นครับ น้ำสลัดในเซเว่น จะไม่รวยได้ไง ขายยันถั่วต้มในเซเว่นน่ะ มีทั้งถั่วต้ม มีทั้งพริกกระเทียม มี เหมือนร้าน20 บาทอะมีหลายอย่าง อันนี้ เซเว่นก็เหมือนร้าน20 บาทอะมีเยอะแยะไปหมดของกิน ของอุปโภคบริโภคเยอะแยะไปหมด มียันถั่วต้มอะแม่เจ้า บอกไม่ถูกอะมีเยอะไปหมดเออทำสลัดกินดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันทำสลัดนะครับสวัสดีครับ